กงฮโยจิน ประกาศสละโสดหนุ่มรุ่นน้องตุลาคมนี้ หลังจากรับช่อดอกไม้ต่อจากเจ้าสาวคนสวย ซอนเยจิน จนกลายเป็นที่ฮือฮา ล่าสุดทางนางเอกดัง กงฮโยจิน ก็ได้ฤกษ์ประกาศข่าวดีเตรียมสละโสดกับนักร้องหนุ่ม เควิน โอ เดือนตุลาคมนี้ ทางฝ่าย เควิน โอ ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมพร้อมกับภาพเนื้อเพลงที่มีชื่อว่า You and I Don't Asleep at Dawn ซึ่งเป็นเพลงที่เขาแต่งเองเพื่อมอบให้กับกงฮโยจิน โดยเขาได้ประกาศผ่าน IG ว่าเขากำลังจะแต่งงานในเดือนตุลาคมนี้ โดยระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเขาถนัดกว่าภาษาเกาหลีว่า มันคงจะดูเป็นการให้เกียรติกว่าถ้าผมเขียนเป็นภาษาเกาหลี แต่เรื่องนี้ค่อนข้างเป็นส่วนตัวครับ ผมรู้สึกว่าการใช้ภาษาที่เราถนัดดูเหมาะสมกว่า เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะสามารถสื่อสารออกไปได้อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อ2 ปีก่อน ผมได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ความรักของเราใช่มากๆ น่าวิตกในบางครั้ง แต่เราก็พิสูจน์แล้วว่าเราต่างต้องการกันและกัน สำหรับเธอ ผมเหมือนได้เจอกับเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิต ได้เจอกับเนื้อคู่ และเร็วๆนี้ ผมก็จะสามารถเรียกเธอว่าภรรยาของผมได้แล้ว ฤดูใบไม้ร่วงนี้ เราจะแต่งงานกันแบบเงียบๆในบ้านเกิด ผมรู้ครับว่าผมกำลังขโมยนักแสดงหญิงที่เป็นที่รักมากๆจากคนเกาหลีไป และบางทีอาจจะเหมาะสมกว่าถ้าจัดงานอย่างเปิดเผยที่กรุงโซล แต่ด้วยเหตุผลที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัว ผมอยากจะจัดงานพร้อมหน้าเฉพาะครอบครัวครับ ผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจ ผมรู้สึกยินดีมากๆที่ได้มีคนอย่างพวกคุณที่ยอมให้ผมได้ทำตามฝัน พวกคุณที่ให้ช่วงเวลาที่ผมไม่มีวันลืม พวกคุณที่คอยโอบอุ้มผมในช่วงเวลาที่มืดมนด้วยความรักและกำลังใจ พวกคุณรู้ว่าผมเขียนอะไรเวลาที่ผมเซ็นลงในจดหมายหรือซีดี รักเสมอและที่รัก พวกคุณสอนผมให้มีกำลังใจ ให้เป็นผู้ชายที่ดีขึ้น มีความรักมากขึ้น และผมยังมีสิ่งเหล่านี้อีกมากที่จะมอบให้พวกคุณ ผมกำลังเตรียมบทเพลงใหม่ และเช่นเดิมครับ ผมหวังว่าผมจะได้แบ่งปันเพลงนี้ให้กับพวกคุณได้ฟังในเร็วๆนี้ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ทั้งในส่วนของชีวิตผม และงานเพลงของผม เรามาทำให้ดีที่สุดเพื่อชีวิตที่ดีที่สุดของเราด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ รักเคจุด ทางด้านต้นสังกัดของกงฮโยจิน อย่าง Management Sup ก็ได้ออกมายืนยันข่าวดีเช่นกัน โดยระบุว่า กงฮโยจิน และเควิน โอ จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน ตามที่ทั้งคู่ต้องการ งานแต่งงานจะถูกจัดขึ้นแบบเป็นการส่วนตัวในเดือนตุลาคมนี้ โดยมีเพียงครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเข้าร่วมงานเท่านั้น เราหวังว่าทุกคนจะเข้าใจที่เราไม่สามารถบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเวลาและสถานที่ให้ทุกคนทราบได้ทั้งหมด เป็นเวลาเพียงแค่ 6 เดือน หลังจากที่กงฮโยจิน และเควิน โอ ได้ประกาศข่าวดีว่าคบหาดูใจกันไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา หลังจากที่เจ้าตัวรับช่อดอกไม้จากซอนเยจิน เพื่อนซี้ที่สละโสดไปกับฮยอนบิน เมื่อเดือนมีนาคม ซึ่งทันทีที่ประกาศข่าวคบกัน ทาง เควิน โอ ก็เป็นที่สนใจจากผู้คนจำนวนมากทันที เพราะเขาเป็นศิลปินหนุ่มที่เด็กกว่ากงฮโยจิน ถึง 10 ปี โดยเขามีชื่อเสียงหลังจากเข้าร่วมการแข่งขันร้องเพลงในรายการ Superstar K7 เมื่อปี 2015 และเดบิวต์อย่างเป็นทางการในปี 2017 และโด่งดังสุดๆในฐานะซูเปอร์บาร์เมื่อปี 2019 โดยเขามีผลงานเพลงที่เป็นที่ชื่นชอบทั้ง Oh My Soul และ After Tonight